Hello everyone สบายดีพี่น้องสวัสดีจ้า Hello 大家好，又見到金婆婆啦啊！時間食嘢又見到我噶啦，次次都係咁嘅啊！時間食嘢，時間肚餓就嚟食嘢啊，先至見到金婆婆啦。Come to join with me everyone. Today I have fish chili sauce with vegetable. I have many many vegetable in here. ก็จะมีน้ำพริกปลาร้านะคะ น้ำพริกปลาร้าปลาทูน่าก็จะมีผักเยอะแยะเลยจ้ะ ผักกาดขาว มีผักชีลาว มีมะเขือ มีแตงกวา มีถั่วฝักยาว มีบวบลวก แล้วก็มีข้าวโพดอ่อนลวกจ้ะ แล้วก็มีไข่ต้มลูกหนึ่ง มากินข้าวเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกันจ้ะ วันนี้กินกับน้ำพริกซื่อๆเด้อจ้ะ กินกับน้ำพริก คึดอยากอันน้ำพริกปลาร้าไหม คึดอยากกินผักหลายๆ อร่อย ไปซื้อปลาทูมันแพง ปลาทูสองตัว100 กว่าบาทเนาะ เอาปลาทูน่าเนี่ยมาตำน้ำพริกเนี่ยอร่อย บางทีก็เอาไปตำน้ำยาปลาทูน่านะ มันทำได้หลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ ตำน้ำพริกทำข้าวผัดไม่ว่าจะเป็นทำน้ำยากิน น้ำยาเนี่ยแนะนำให้ใส่อกไก่ไปด้วย เอาอกไก่ไปต้มหรือไปนึ่งเนี่ยเอามาสับสับสับให้ละเอียดแล้วตำใส่เข้าไปในปลาทูน่า เอาไปทำน้ำยาแซ่บแซ่บ มาเด้อกินข้าวนำกัน มาแซ่บๆนำกันพี่น้องมา ปลาทูน่ากระป๋องหนึ่งอ่ะตำน้ำพริกได้ตั้งเยอะ ถ้าไปทำน้ำยาก็สองกระป๋อง ก็อกไก่อีกหน่อยนึง ใส่รวมกันไปทำน้ำยาแซ่บแซ่บสิบอกให้ ได้ผักชีลาวมากำหนึ่ง มันจะเสียเลยรีบกินให้หมดเนี่ย มาเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้อง วันนี้ตอนนี้ใครหลายคนก็กำลังกินข้าวอยู่นะ กินข้าวก็แม่ใหญ่ทองม้วนไปด้วยจ้ะ แซ่บไปนำกันพี่น้องเอ้ย Spicy. No spicy, no eat. I like spicy food. กินผักชีลาวให้หมดก่อนจ้ะ กลัวมันจะเสีย กินหมดไปเลย เริ่มเหี่ยวแล้ว แซ่บ ไทย食べる美味しいね。ข้าวโพดอ่อน บวบจีนลวก วันนี้กินผักเยอะนะ ตำน้ำพริกมันกินข้าวได้เยอะ มันกินข้าวได้หลาย เนี่ย กินเหลือน้ำพริกปลาทูนะ ไปทำข้าวผัดข้าวอร่อยจะตาย เดี๋ยวฉันจะเอาไปทำข้าวผัด กินเหลือจะไปทำข้าวผัดจ้า ได้กับข้าวอีกอย่างหนึ่งละ ทำอย่างหนึ่งก็ได้สองอย่างสามอย่าง โอ้ยแซ่บ Come on everyone, come to join with me. Very yummy. โอ้แซ่บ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 หลาย กินข้าวหมดไปครึ่งถ้วยแล้ว 今日食嗰啲金婆婆食飲醬，飲醬飲醬一齊蔬菜，有啲生食啦，啲菜有啲綠咗熟咗嘅，飲醬啊！โอ้แซ่บผักก็อร่อย จะมันเข้ากันคักกินอย่างเงี้ยมันกินผักได้เยอะ อร่อย กินเหลือน้ำพริกปลาทูฉันจะไปทำข้าวผัดกิน อร่อยอย่างซี่อร่อยจังซี่เอาลองดูลองดูนะ น้ำพริกปลาร้าน้ำพริกปลาทูที่กินเหลือนะแนะนำให้เอาไปทำข้าวผัด อร่อยมากวันนี้พายุเข้าจ้ะฮ่องกงพายุเข้าอีกแล้วฝนตกทั้งวัน อร่อย มาเด้อ ฉันกินทีไรฉันก็อร่อยทุกที ฉันหากินแต่แนวแซ่บๆ หาแต่ที่กับข้าวมันอร่อย กินก็มันก็อร่อย เจ้าไปกินหากินที่มันบ่แซ่บมันก็บ่แซ่บ <laughs> กินข้าวหมดแล้ว กินแล้วมันกินได้หลายพี่น้อง น้ำพริกอะนะ กินหมดแล้วข้าว ข้าวหมดแล้ว จะกินไข่แก้เผ็ดก่อน ข้าวถ้วยหนึ่งกินหมดแล้ว เหลือก็จะเก็บไว้กินน้ำพริกเนี่ย กินเหลือไม่เป็นไร เอาไว้ทำข้าวผัดแซ่บสิตาย เอาไปข้าวผัดแซ่บขึ้นยังเนี่ย เดี๋ยวทำให้ดู วันนี้ใครวันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดนะ 今日邊個生日啊？祝你生日快樂啊吓！
ใครเข้ามาดู ใครเข้ามาให้กำลังใจกบน้อยก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เป็นมหาเศรษฐี ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยจ้า ซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวยเด้อ ขอให้ถูกหวยเป็นร้อยล้านเด้อจ้า ขอให้มีชีวิตที่มีความสุขตลอดไปจ้า ขอให้ happy happy ทุกวันนะคะ ขอให้ happy happy ทุกวันจ้า 今日祝你啊，每一日都要開開心心啊，大家 happy happy 啊！ 食飽就走先啦。煮咗一乜飯啦，食晒啦一碗飯，食得好大啖，好快就食晒噶啦。好啦，就再見啦，大家，第日再見到我啦。เอาไว้โอกาสหน้าค่อยเจอกันแม่ใหญ่ทองม้วนใหม่ด้วยจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า